ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะแถลงผลงาน 15 ปีค่ะ โดยระบุนะคะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น เป็นหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดถึง
ค่ะ
5,000 กว่าเรื่องค่ะ พลเอกวิทยวัฒน์รัชตะนันท์ผู้ตรวจการแผ่นดิน และนายรักษาเกชาแฉฉาย เลขาธิการและโฆษกสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เมื่อวานนี้แถลงข่าวเนื่องในโอกาสที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ ก่อตั้งครบรอบ 15 ปี โดยตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมาผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้ดำเนินการแก้ไขเรื่องร้องเรียนแล้วเสร็จทั้งหมดจำนวน 32,486 เรื่อง จากทั้งหมด 34,864 เรื่อง ส่วนภูมิภาคที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดนะคะ คือภาคกลางจำนวน 18,089 เรื่อง โดยหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดค่ะ ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน 5,818 เรื่อง ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ยังได้กล่าวถึงกรณีข้อเสนอให้ควบรวมระหว่างผู้ตรวจการแผ่นดิน กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ โดยบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรอความชัดเจนของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่หากจะมีการควบรวมจริง คงจะมีการประกาศให้กำหนดบทเฉพาะการเกี่ยวกับเรื่องนี้ และต้องดำเนินการปรับปรุงให้2องค์กรนี้เป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อรองรับตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ส่วนจะมีปัญหาในการทำงานซ้ำซ้อนกันหรือไม่ค่ะ ทางด้านของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ เชื่อว่าการรวม2หน่วยงานนั้นย่อมมีปัญหา แต่จะต้องได้รับความร่วมมือจากทั้ง2หน่วยงานในการแก้ไขค่ะ